ນັກຮຽນ ສະບາຍດີ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຊື່ສວນ. ຮຽນຫ້ອງໃດ? ຮຽນຫ້ອງໃດລະ? ປ.1. ອາຍຸຈັກປີລະ ອາຍຸອະ? 7 ປີ. ອ້າຍຊິຊື້ປຶ້ມກັບອັນປາກກາມາໃຫ້ເດີ. ເອົາບໍ່? ເອົາເນາະ ເອົາບໍ່? ດີໃຈບໍ່? <laughs> ໂອ້ ຜູ້ນີ້ກໍຫຼິ້ນນຳ ຜູ້ຊາຍຜູ້ນີ້ ເປັນກະເທີຍບໍ່? <laughs> ເປັນຫຍັງກະຢ່າເນາະ ເປັນຄົນ ໂອເຄ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเพิ่นก็ สิไป เบิ่งโรงเรียนของน้องนายหนู แล้วก็น้องนายกิ้งพี่น้องเอ้ย บ่าวเพิ่นว่าสิมาแต่เช้าๆมาเบิ่งอันบรรยากาศน้องๆอันเตรียมเครื่องเตรียมของไปโรงเรียน แต่ว่ามาบ่ทันบ่าวเพิ่นตื่น3 โมง มา แล้วก็ตื่นมาแล้วก็บ่าวเพิ่นก็นอนหลับต่ออีกแล้วก็ตื่นมาอีกที7 โมงพี่น้องบ่าวเพิ่นนอนตื่นน้องเหมยกิ้งก็บ่โทรปลุกอ้ายเลย เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเพิ่นสิไปโรงเรียนประถม โรงเรียนประถมของหมู่บ้านบ้านผาสร้างเมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีไปเพื่อที่จะอยากว่าฮู้อัน ว่ามีนักเรียนจักคนพี่น้องนักเรียนอันประถมมีจักคนแล้วบ่าวเพิ่นก็สิไปถามอำนวยการโรงเรียนว่ามีนักเรียนจักคนแล้วบ่าวเพิ่นก็ มีงบประมาณอยู่น้อยหนึงพี่น้องบ่าวเพิ่นก็สิไปซื้อเครื่องปากกาแล้วก็สมุดหนังสือเนาะไปแจกจ่ายให้เด็กน้อย เด็กน้อยส่วนเผ่าม้งเผ่าเมียนเผ่าทุกคนที่เข้าโรงเรียนอยู่นะฮะบ่าวเพิ่นสิแจกให้ทุกคนเลยพี่น้องได้น้อยหรือว่าได้หลายก็สิเอาตามงบประมาณของเฮาบ่าวเพิ่นก็คืออยากรู้ว่านักเรียนมีทั้งหมดมีจักคนแล้วบ่าวเพิ่นก็สิมาคำนวณว่าสิได้คนละเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวบ่าวเพิ่นสิไปเลยพี่น้องไปเบิ่งโรงเรียนของน้องนายหนูแล้วก็น้องอันนายกิ้งเนาะ ที่เข้าโรงเรียนอยู่หั่น โอเค ตอนนี้บ่าวเพิ่น กำลังสิย่างเข้าอัน โรงเรียนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเพิ่นสิไปสอบถาม ครูประจำห้องแล้วก็อำนวยการของโรงเรียนประถมแห่งนี้เนาะ โรงเรียนนี้ก็ได้การช่วยเหลือจาก หลายบ่อนพี่น้องหลายจากประเทศญี่ปุ่นพี่น้องเลย ก็ช่วยเหลือมาเฮ็ดโรงเรียนเป็นโรงเรียนของ น้องๆชนเผ่า ก็สิมีแต่คนชนเผ่าได้อยู่นี่ ถือว่าเป็นโรงเรียน ชนเผ่าก็แม่นพี่น้องเลย เพราะว่ามีแต่ชนเผ่าบ่ค่อยมีคนลาว มีแต่คนนั้นเผ่าเมียนเผ่าม้งเผ่ากะมุหลายๆเผ่าอยู่รวมกันหมดเลย โอ้ก็สิเสียงดังน้องแซวๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เด็กน้อยหลาย บ่เพิ่นถ่ายบ่ทันพี่น้องเอ้ยคิดฮอดอันสมัยตัวเองยังน้อยเลย เวลาอันได้ยินเสียงแก้งแล้ว เย่ว่าซั่น อ้ายสิมาหานายครูของเจ้าล่ะนายครูเจ้าอยู่ทางใด ก็เจ้าอยู่ไสห้องการอยู่ไสห้องการน่ะ ห้องการอยู่นี่ป่ะ เออโอเคอ้ายสิเข้าไปพบครู ของเจ้า ก็เป็นเวลาเลิกโรงเรียนโอ้มีโรงเรียนหลายแท้ ไหวอยู่บ่กำลังเฮาพี่น้อง สบายดีน้องไอ้หนูที่แดผู้ใดจะเห็นน้องไอ้หนูใส่ชุดนักเรียน นายกิ้ง นายกิ้งสบายดี นั่นเด้สบายดีโดยสบายดี อันนี้ก็โรงเรียนของน้อง เอาขนมให้กับเจ้าได้ไหม ເອົາໃຫ້ຜູ້ນັ້ນນຳ ປັນກັນກິນ ປັນເອື້ອຍກິນນຳເດີ ປັນເອື້ອຍກິນ ປັນກັນກິນ. ອັນນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດ ນ້ອງໆເຂົ້າໂຮງຮຽນ. <laughs> ໂອ້ ກະເປົາ ກະເປົາແມ່ນລຸ້ນສູ່ລຸ້ນບໍ່ນີ້? ກະເປົາຂອງເອື້ອຍບໍ່? <laughs> ກະເປົາລຸ້ນສູ່ລຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ນັກຮຽນ ສະບາຍດີ. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ?
ຊື່ສວນ.
ຊື່ສວນ. ຮຽນຫ້ອງໃດ? ຮຽນຫ້ອງໃດລະ?
ປ.1.
ປ.1. ອາຍຸຈັກປີລະ ອາຍຸອະ?
7.
7 ປີ. 7 ປີ ຢູ່ ປ.1. ເອົາ ຜູ້ນີ້ເດ້ ຊື່ຫຍັງ? ສະບາຍດີ.
ຊື່
ນ້ອງເສັງຊຽນເນາະ. ຈັກປີລະ?
2.
ຮະ?
4.
4. ຈັກປີອາຍຸເຈົ້ານະ? ບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ອາຍຸຕົວເອງດອກ. ແລ້ວກະອັນ ເຈົ້າຮຽນຫ້ອງໃດ? ເຈົ້າຮຽນຫ້ອງ ປ.ຫຍັງ? ຮະ? ປ.1 ຫຼື ປ.2?
ປ.2.
ປ.2. ຫັນໜ້າມາພີ້ແມ່ ເວົ້າກໍໄດ້. ປ.2 ບະ? <laughs> ຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ.2. ອັນນີ້ເດ້ ຜູ້ນີ້ໄດ້ຮຽນຫ້ອງໃດແລ້ວ? ປ.1. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊຸດນັກຮຽນມາເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສື້ອນັກຮຽນມາ. ຊື່ຫຍັງເຈົ້າອະ? ຮະ? ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຮະ? ຊື່ຂັນ. ລາວເປັນຄົນເຜົ່າກຶມມຸບະ? ເຜົ່າມຽນບະ? ເປັນຄົນລາວ ຊື່ຂັນ. <laughs> ໂອເຄ ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ ນ້ອງໆນັກຮຽນນີ້ເດ້ ຜູ້ນີ້ເດ້ ເຈົ້າຮຽນຫ້ອງໃດເຈົ້າຫະ? ຮະ? ຫ້ອງເຈົ້າຢູ່ຫ້ອງໃດ ຫ້ອງເຈົ້າຫະ? ປ.1 ຫຼື ປ.2? ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊຸດນັກຮຽນພີ່ນ້ອງເດ້ ກັบบາງຄົນມີ ບາງຄົນກໍບໍ່ມີ ບໍ່ມີກໍບໍ່ໄດ້ນຸ່ງ. ເກົ້າເກດ ຮຽນຫ້ອງໃດ? ປ.2. ໂອ້ ເຈົ້າຢູ່ຫ້ອງນີ້?
ຫ້ອງນີ້.
ໂອ້ ນີ້ເດ້ ນັກຮຽນກໍໄດ້ ຢູ່ຫ້ອງ ອັນນີ້ ປ.2 ວ່ານີ້ ໂດຍ ປ.2 ເດັກນ້ອຍນັກຮຽນກຳລັງເລີກຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ ເປັນເວລາເລີກຫຼິ້ນ ພັກເບຣກຂອງນ້ອງໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ນີ້ ນ້ອງໆນັກຮຽນກໍໄດ້. ເອົາ ສະບາຍດີນັກຮຽນ. ເອົາ ສະບາຍດີ ເວົ້າສະບາຍດີເບິ່ງດູ ສະບາຍດີ. <laughs> ສະບາຍດີ ໂອເຄ ເກັ່ງ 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 ນັກຮຽນດີໝົດຄູ່ຄົນເລີຍ. <laughs> ອໍ ຢູ່ພີ້ ປ.1 ບໍ່ ຢູ່ພີ້ ຫ້ອງນີ້ຫ້ອງ ປ. ຫຍັງອັນນີ້? ບໍ່ມີບໍ່? ຫ້ອງນີ້ບໍ່ມີນັກຮຽນ ຫ້ອງນີ້ບໍ່ມີຄົນຮຽນຫ້ອງນີ້. ອັນນີ້ເຜົ່າມ້ຽນໝົດບໍ່ນີ້? ເຜົ່າມົ້ງ. ໂອ້ ເຕັ້ນຢາງ ຫຼິ້ນໝາກເຕັ້ນຢາງກັນເດ້. ໂອ້ ເຫັນຕົວເອງຍັງນ້ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບ່າວເພີນກໍເຄີຍຫຼິ້ນໄດ໋ ຫຼິ້ນນຳຜູ້ຍິງ. <laughs> ນີ້ເລີຍ ເຢັກໄປເຢັກມາ ສາມຫຼ່ຽມເນາະ ສາມແຈ ນ້ອງໆນັກຮຽນ. ອ້າຍຊິຊື້ປຶ້ມກັບອັນປາກກາມາໃຫ້ເດີ ເອົາບໍ່? ເອົາເນາະ ເອົາບໍ່? ດີໃຈບໍ່? <laughs> ອ້າຍຊິຊື້ມາຝາກ ອ້າຍຊິຊື້ມາແຈກ. ມີ 182 ຄົນທັງໝົດ. ໂອເຄ ໄປ ເຮົາເມືອໄປ ເມືອກ່ອນເດີ ເດັກໆ. ເອົາ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວບ່າວເພີນເມືອກ່ອນ ບາດນີ້ຝົນເລີ່ມຕົກລະ. ເມືອຄຳນວນແລ້ວກໍຄິດໄລ່ເບິ່ງວ່າຊິຕົກຢູ່ເທົ່າໃດ. ບາງເທື່ອມື້ນີ້ບ່າວເພີນຊິເຂົ້າໃນເມືອງເລີຍ ຖ້າບໍ່ເປັນມື້ນີ້ກໍຊິເປັນມື້ອື່ນມື້ຮືພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ ບ່າວເພີນ ເພາະວ່າວັນຈັນບ່າວເພີນມີເວລາຢູ່ສອງມື້ ໄປຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ແລ້ວກໍຄຳນວນວ່າຊິໄດ້ຄົນລະເທົ່າໃດ ຈະປຶ້ມຈັກຫົວ ແລ້ວກໍປາກກາຈັກອັນເນາະ. ເປັນຫຍັງອັນນີ້ ຫຼິ້ນເຮືອນ້ອຍ. ໂອ້ ຜູ້ນີ້ກໍຫຼິ້ນນຳ ຜູ້ຊາຍຜູ້ນີ້ ເປັນກະເທີຍບໍ່? <laughs> ເປັນຫຍັງກະຢ່າເນາະ ເປັນຄົນດີກໍພໍ. ໂອ້ ຫຼິ້ນກັນເອງເລີຍ. ເຈົ້າເຜົ່າມົ້ງບໍ່? ເປັນເຜົ່າມົ້ງບໍ່? ນ້ອງເປັນເຜົ່າມົ້ງໝົດເລີຍ. <laughs> ເປັນເຜົ່າມົ້ງໝົດເລີຍ. ຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດລະ? ປ.1 ປ.1 ບໍ່? ຮຽນຢູ່ ປ.1. ໄປນ້ອງນາຍເກັ່ງ ໄງເມືອກ່ອນເດີ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ນາຍເກັ່ງ. ຄິດຫຍັງຢູ່ເນາະ? ນາຍໜູ ບາຍບາຍ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຽດ ຄຽດແລ້ວ ຄຽດໃຫ້ເອື້ອຍອັນມາຫາແລ້ວ ເອື້ອຍບໍ່ເມືອນຳ ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່ານ້ອງຕ້ອງຮຽນ ໄປຮຽນໜັງສືເດີ. ຮອດເວລາເລີກຈັ່ງເມືອ. ຄຽດໃຫ້ເອື້ອຍ ຄຽດໃຫ້ເອື້ອຍ ບໍ່ຫຼິ້ນນຳເລີຍ ບໍ່ຫຼິ້ນນຳບ່າວເພີນເລີຍ. ເດ້ ເອື້ອຍເມືອລະ ເພິ່ນຄຽດ <laughs> ນ້ອງໆ ຄຽດໃຫ້ເອື້ອຍ ຢາກເມືອນຳເອື້ອຍ ຫາກັນມາເຂົ້າໂຮງຮຽນປີແລກ ປີທຳອິດ.